โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับถึงประเด็นตามชื่อคลิปนั่นแหละนะครับก็คือ เอ่อตั้งชื่อรายการว่าอะไรดีวะ ถามมาตอบไปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่เราวันนี้ก็มาพูดถึงมุมมองหนึ่งที่ผมเจอมาจากเพื่อนนะครับก็คือมันถามผมว่า ตอนนี้มันชอบคนคนหนึ่งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะชวนคุยผู้หญิงยังไงจะเริ่มต้นจีบแบบไหนดี นะครับซึ่ง ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่แบบโอ้ยพี่นี่เก่งมากครับน้องพี่นี่แบบจีบใครพี่ไม่เคยพลาดเลยครับโอ้พี่นี่แบบมุกเสี่ยวมีเป็นร้อยครับสกอยยังต้องเสร็จพี่ ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็เอาเป็นว่าก็แนะนำให้คร่าวๆได้นะคือการจีบเนี่ยมันต้องสะท้อนความเป็นตัวเองอยู่แล้วนะครับผมคือเราต้องมีความเป็นตัวเอง เราจะไปจีบตามคนโน้นตามคนนี้มันก็ไม่ได้นะครับและอีกอย่างนึงเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ตีความหมายของคำว่าจีบให้ออกก่อน จริงๆการจีบเนี่ยความหมายที่แท้จริงมันก็คือการทำความรู้จักกันนั่นแหละนะครับทำความรู้จักกันระหว่างเรากับเขานะครับว่าเป็นยังไงแล้วความรักมันมันจะมีคนถามว่าพี่ครับแล้วความรักมันจะเกิดตรงไหนครับเห็นผมรู้จักเพื่อนผมเองยังไม่ค่อยจะรักเพื่อนเลย คือไอ้ความรักเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่เรายอมรับในตัวตนของอีกคนนึงได้นะครับอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้เขาดีมากเลยทั้งหมดเลยนะดีมีแค่ข้อเสียอยู่แบบเขาอาจจะเป็นคน ขี้บ่น ชอบชอบของหรูหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ติดซีรีส์ไปบ้างอะไรนี้มันก็มีนะครับคือขึ้นชื่อว่ามนุษย์อ่ะมันก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐสุดอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีแบบข้อดีทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือจะเข้าเรื่องเลยดีกว่าเกริ่นมาเยอะแล้วนะครับการชวนคุยผู้หญิงเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวผู้หญิงด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เราอ่ะเริ่มต้นแบบไหนด้วยเหมือนกันถ้าเราเริ่มต้นดียังไงก็ตามดีแบบดีมากเลยแบบ ชื่ออะไรครับเราแบบเห็นว่าเธอโพสต์ถึงเกมอ่ะเราอยากชวนเธอเล่นเกมแต่ ผู้หญิงเขาเห็นหน้ามึงแล้วเขาอคติเขาไม่อยากคุยกับมึง เขาตัดโอกาสอ่ะ ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะจีบใครให้ติดเนี่ย เขาต้องให้โอกาสเราด้วยนะครับให้เราได้เอ่อทำความรู้จักกับเขานะครับ ว่าเอ่อเพราะฉะนั้น คำว่าผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายที่หน้าตา ซะทุกคน อันนั้นผมก็ส่วนหนึ่งนะผมมองว่าส่วนหนึ่งเพราะว่า มันก็หลายคนอะ ที่ที่ก็มองคนอื่นที่หน้าตาอยู่ดีอะแต่ว่าพอรู้จักกันจริงๆแล้วอะหน้าตาไม่จะไม่มีผลเลยเว้ยเพราะว่าผู้หญิงอะเขาไม่ชอบผู้ชายที่คบ กับเขาอะแล้วทำให้เขาเกลียดตัวเอง เข้าใจไหม อืมยกตัวอย่างให้เข้าใจก็คืออย่างเช่นพอคุณคบกับเขาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยงานที่เขาทำเนี่ยเฮ้ยมันแบบสู้ของเขาไม่ได้เขาแบบเออได้เงินเดือนเยอะกว่าเขามีความสุขกว่าหรือว่า คบกับคุณแล้วเนี่ยคุณไปบอกเขาว่า เอ่อ ทำไมชอบแต่งหน้าแบบนี้มันไม่ค่อยสวยเลยเนี่ย คือแนะนำอ่ะแนะนำได้นะครับในองค์ปัจจัยที่เหมาะสมแล้วก็สมควรกับวาระและก็โอกาส แต่ว่ามันต้องไม่ไปทำให้เขาเกลียดตัวเองเกลียดในความเป็นตัวเขานะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนไม่โอเคหรอกครับการที่มีคนมาบงการชีวิตเราว่าเฮ้ยสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันผิดมันผิดมันผิดนะมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผัวเมียกันเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตกันครับชีวิตใครยังชีวิตมันแค่พอเป็นผัวเมียกันเรามาอยู่ร่วมกันแล้วสร้างอะไรบางอย่างไปด้วยกันสร้างครอบครัวสร้างบ้านสร้างรถแล้วบางทีก็หมายถึงสร้างหนี้สินด้วยนะ ก็นั่นแหละครับ กลับมาเรื่องชวนคุยต่อ ก็ การชวนคุยเนี่ยนั่นแหละก็คือมันต้องเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆเบสิกนั่นแหละอย่างเช่น เอ่อถ้าเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนอ่ะเราเห็นแล้วเราชอบอ่ะเราได้เฟซพี่เขามาแล้วเรากำลังจะทักไปมันก็ต้องแบบหน้าด้านใจกล้าหน้าด้านนิดนึงนะครับว่าแบบแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าถ้ามึงไม่ได้เป็นคนที่ดีแบบดีจนแบบเขาเห็นแล้วแบบโอ้ตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ฉันแพ้เลยนะครับ อย่ารีบอย่าทักไปแล้วแบบพี่ครับ ผมชอบพี่ครับ ผมชอบพี่มานานแล้วผมเห็นพี่แล้วแบบผมหลงไหลเลยครับผมลืมผู้หญิงทุกคนที่ผมเจอมา ไม่ work เชื่อผม มันต้องการที่จะให้รักกันเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากแบบเราไปบอกชอบเขาแล้วเขามาชอบเราแบบนั้นมันไม่ได้นะครับแบบนั้นมัน ฉาบฉวยเกินไปเหมือนเหมือนการพนันเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่มันก็มีผู้หญิงบางคนที่ชอบตรงๆไปเลยอ่ะตรงๆไปเลยคือแบบมึงจะคุยกับกูมึงจะจีบมึงก็บอกมาแล้วว่ามึงจะจีบมึงจะเป็นแค่ไหนมึงจะเป็นแค่พี่น้องมึงจะเป็นแค่เพื่อน หรือมึงจะ เอ่อเป็นแฟนกูเอาให้ชัดมันก็มีแต่มันก็น้อยนะผู้หญิงแบบตรงๆแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละต้องการความใส่ใจแล้วก็สม่ำเสมอจากผู้ชายนะครับ เอ่อผมเองก็ไม่ใช่ว่าแบบจีบสาวเก่งนะแต่ว่าคำถามนี้อยากแบบตอบให้เพื่อนนะครับคลิปนี้ก็จะให้เพื่อนดูนะครับผม ก็คือเอ่อผมเองมีจุดบอดหนึ่งที่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะจีบยากเพราะว่าผมไม่รู้จะแสดงความเป็นตัวเองออกมาเวลาไหนมันยากนะครับการที่เราจะแบบอยู่ดีๆแล้วแบบทักไปถามเขาว่าเออเธอว่างหรือเปล่าเราอยากโทรหาอยากคุยเนี่ย ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะครับแต่ถ้าเราชวนว่าแบบเรามาเล่นเกมกันไหมอ่ะมันจะง่ายกว่านะครับมันจะง่ายกว่าในการทำความรู้จักแล้วก็คุยกันนะครับผม เอ่อส่วนต่อมา เอ่ออันนี้พูดรวมๆเลยนะผมจะข้ามบ้างหรือว่าใครอยากรู้เจาะลึกในหัวข้อไหนที่ผมรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เอ่อหัวข้อต่อมาคือคุยยังไงได้คบครับพี่ อันนี้ผมขอตอบว่ามันแล้วแต่ผู้หญิงด้วย แล้วก็วิธีการคุยของเราด้วย ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ชอบผู้ชายพูดหยาบครับ อย่างเช่นพอเราคุยกับเขาแล้วเราแบบ เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเนี่ยมันก็ มันก็ต้องนิดนึงอะทุกคนมันก็มีมาตรฐานที่ตัวเองคาดหวังไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเลยนะ ก็จะผิดหวังครับ เพราะไอ้สิ่งที่คาดหวังอะมันแทบจะเป็นไปได้ยากมากครับ ขึ้นชื่อว่าคนเนี่ย เพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าใครที่อยากจะมีความรัก ลดความคาดหวังลงซะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ ก็คือเราอย่าไปคาดหวังว่า แฟนเราเนี่ยต้องดีอย่างนี้นะ เขาต้องให้เงินเรา เราทำงานแล้วเขาต้องแบ่งเงินให้เราใช้บ้าง เอ่อ ผู้ ผู้ชายของฉันเนี่ยต้องดูแลฉันได้ ทำอาหารเป็น ทำงานบ้าน มันก็ไม่ต้องคาดหวังขนาดนั้น มันก็ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยเรียนรู้กันไป แล้วก็คุยยังไงให้ได้คบก็คือน้องต้องมีความสม่ำเสมอนะครับ สม่ำเสมอที่นี้ก็คือไม่ใช่มึงทักไปวันนี้อ่ะเขาตอบกลับมา มึงไปตอบเขาอีกทีเมื่อ เอ่อ สามวันข้างหน้าอย่างเนี้ย มันก็ไม่ได้นะครับ คือ มันก็ต้องคุยทุกวัน หาคำถามใหม่ๆ หาคำพูดใหม่ๆ ไม่ใช่แบบมึงทักแพทเทิร์นเดิมทุกวันเลย ตื่นมาถามว่าตื่นยังอ่ะ ตื่นแล้ว เอ่อ กินข้าวยัง กินแล้ว ทำอะไรอยู่ นอนอะไร มึงต้องแบบมีคำถามใหม่ๆ อย่างเช่น วันนี้จะออกไปเที่ยวไหนไหม เธอชอบไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า และอีกอย่างนึงเวลาชวนคุยคือ ต้องคุยให้ต่อเนื่องจากเรื่องเดิม ไม่ใช่แบบคุยเรื่องนี้ปั๊บ แล้วมึงลากไปอีกเรื่องนึงแบบงงๆเลยมันไม่ได้นะครับ อย่างเช่น เอ่อ เธอชอบรถมอไซค์ไหม แล้วผู้หญิงก็อาจจะบอกว่า เอ่อ ชอบ แล้วก็ถามไปต่อว่า เราชอบส่วนไหนล่ะ ชอบแบบ เอ่อ รถแต่งเหรอ รถแบบมอไซค์ มอไซค์แต่ง หรือว่าแนวแบบไหน อะไรแบบนี้ มันก็ถามกันไปได้เรื่อยๆในเรื่องนั้น ที่ถ้าเรานึกสภาพว่าถ้ามีคนมาชวนคุยเราในเรื่องที่เราชอบอ่ะ เราก็คุยกับเขาได้ทั้งวัน ผู้หญิงก็เหมือนกัน การจีบผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่า ไปนั่งถามกับนั่งฟังเขามากกว่านะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือ เราไปถามเขาอะเออว่าโอเคเขาเป็นไงบ้างเขาแบบ แต่ว่าอย่าถามเรื่องที่มันส่วนตัวเกินไปอะคำถามที่ไม่ค่อยน่าจะถามเลยคือ ถ้ายังไม่สนิทนะว่าอย่างเช่น มีแฟนมาแล้วกี่คน อายุขนาดนี้มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างอะไรเนี่ย จริงๆไม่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 ควรนะครับผม ก็ คำถามมันก็ควรจะเป็นคำถามที่สร้างสรรค์ แล้วก็สิ่งที่เหมาะสมในการคุยกันเนี่ยสำหรับผมมองว่าเรื่องนิสัยใจคอเป็นสิ่งที่ต้องคุยกันเยอะหน่อย ว่าโอเคนะเรา คบกับเราเนี่ยเราเป็นคนติดเกมนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงกับปล่อยให้เธออยู่คนเดียวตลอดหรอก แต่เราก็ต้องมีเวลาส่วนตัวให้เราได้เล่นเกมบ้าง หรือเธอจะมาเล่นกับเราไหมอะไรแบบนั้นน่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันมันมันอยู่ที่วิธีการทำความรู้จักด้วยนะ การที่จะได้คบหรือไม่ได้คบ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เป็นจุดสำคัญสำหรับใครหลายๆคน คือ มุกเสี่ยว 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 มันก็ต้องมีบ้างครับ ก็คือมุกเสี่ยวเนี่ยกับการหยอดเนี่ยนะครับสลับกันไปในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ไม่บ่อยจนเกินไป ถ้าบ่อยเกินอ่ะมันเลี่ยน แต่ถ้าไม่มีเลยมันไม่หวาน ไม่รู้จะรักยังไงนะครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องเข้าใจ อย่างเช่นอะไรนะ ยืนคนเดียวมันอ้างว้างอ่ะให้ผมไปยืนข้างๆได้ไหมครับนะครับก็ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับผมมันก็แล้วแต่ผู้หญิงด้วยแล้วแต่คนด้วยนะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน การที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่า ผมไม่มีอะไรทำครับแล้วก็หมั่นไส้เพื่อนมันเต็มทีแล้วเวลามันเจอใครชอบหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็เอาแต่พูดกับผมว่า ไม่รู้จะชวนเขาคุยยังไงวะ เออมันจะชอบพูดอย่างนั้นซึ่งสำหรับผมอะผมบอกว่าก่อนที่จะคิดเรื่องพูดไม่พูดคุยไม่คุยเนี่ยถามใจตัวเองหรือยังว่าพร้อมที่จะไปบอกเขาหรือเปล่า เหมือนเวลาเราแอบชอบใครอะนะครับแต่ว่าวิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมันควรจะรู้จักกันไม่ใช่ไปแบบแบบอยู่ดีๆไปบอกชอบเขาอะ เพราะว่า เลือกเอาเถอะครับ ตายไปพร้อมคำปฏิเสธดีกว่าแอบชอบไปชั่วชีวิตนะครับอันนี้ ขอยืมมาจากนันเน็กเลยนะครับก็คือ มันก็ดีกว่าเราเก็บไว้คนเดียวข้างในอะนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วยบางคนอย่างเช่นแบบโอเคครับพี่ผมจะไปบอกชอบเขาแต่ผมจริงจังมากเลยผมยังไม่ไปบอกตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยผมยังเรียนไม่จบสองเลยผมยังไม่มีงานการทำดีถ้าเขา ให้โอกาสผมแล้วเราได้รักกันเนี่ยผมกลัวว่าผมจะดูแลเขาไม่ได้มันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็รอเวลาหน่อยแต่อย่ารอนานจนคนอื่นคาบไปกินซะก่อนแล้วกันนะครับก็โอเคคลิปนี้สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ลืมแฟนเก่า นะโอเคนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับจับประเด็นหลักได้เลยนะครับว่าการที่จะชวนคุยเขายังไงอ่ะไปส่องก่อนไปเสือก <laughs> ไม่ใช่เขาไปเสือกไปเสือกในเฟซเขาในอะไรก็ได้ที่เราไปเจอเขาอะว่าเขาเป็นคนที่โพสต์เกี่ยวกับอะไรอย่างเช่นถ้าเขาเป็นคนถ่ายรูปสวยเออเราก็แบบไปถามเขาเฮ้ยเฮ้ยทำไมถ่ายรูปสวยจังเลยใช้กล้องอะไรใช้แบบฟิลเตอร์ตัวไหนอะไรเนี้ยก็ไปถามกันได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละมันก็ขึ้นอยู่กับหน้าตาเราด้วยแล้วก็เขาจะให้โอกาสเราได้คุยกับเขาหรือเปล่านะครับเพราะบางคนก็ ผู้หญิงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางคนก็แบบพอเห็นพอเป็น พอเห็นเป็นเราปั๊บก็ไม่คุยกับเราไปเลยอ่ะมันก็มันก็มีนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าไงอ่ะ บุพเพ ขึ้นอยู่กับบุพเพด้วยนะครับผมว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาชอบแบบไหนนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรอ่ะ วิบากกรรมที่จะให้มาอยู่ด้วยกันด้วยนะเกณฑ์คู่มันไม่มีอ่ะนะครับมันก็เลยไม่ได้คู่กันประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าโดนใครปฏิเสธหรือโดนใครทำร้ายเราเนี่ยอย่าอย่าไปโกรธเขานะครับให้คิดซะว่าเรากับเขาไม่ใช่คู่กันเดินหน้าต่อไปครับชีวิตคุณต้องเจอคนใหม่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ปาไปสิบสองนาทีครับคลิปนี้ผมจะไม่ตัดไม่ใส่ซาวไม่ พยายามใส่ซาวแหละแต่ว่าน่าจะไม่ได้ตัดอะไรเสริมให้มันโอเวอร์ไปหน่อยนะครับก็ตั้งชื่อคลิปว่าถามมาต่อไป อี พี หนึ่งครับสอนจีบสาวอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย